ป้าจะพยายามตัดต้นนี้นะ มันอยู่ในพื้นที่ป้านะ จะพยายามตัดออก ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเด้เนี่ย ต้นไม้เขาเกิด เอ่อ ยังไงอะ ติดกับรั้วเลย คือมีทั้งกิ่งที่โผล่ไปทางบ้านโน้น และกิ่งที่โผล่มาทางบ้านป้า อันไหนหรือว่ากิ่งไหนที่โผล่มาทางนี้มันก็จะตัดง่ายหน่อย แต่มันอยู่ระหว่าง แบบ แต่ป้าก็จะพยายามอะเนาะ เอากิ่งเล็กออกก่อน แล้วค่อยเอาเลื่อย เลื่อยกิ่งที่มันใหญ่ แต่ต้นนี้ตัดไม่ค่อยยากนะ เพราะว่าอะไร เพราะเนื้อไม้มันไม่แข็ง มีแรงกด เอ่อ กรรไกรหรือว่ามีดตัดอยู่ ส่วนลุงก็อยู่ข้างบนบ้านเหมือนเดิม ทาสีบ้านยังไม่เสร็จ โอ้ย เกิดมาก็เนี่ยแหละ มาอยู่นอร์เวย์นี่เป็นทุกอย่างเลย อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เมียฝรั่งถ้าอยากสบายไม่ต้องมาอยู่ต่างประเทศนะ อยู่เมืองไทยสบายที่สุดแล้ว อยู่นอร์เวย์ต้องทำทุกอย่างนะ ป้าคิดว่าทุกคนนะ เพราะอยู่เมืองไทยไม่ต้องทำอะไรก็มีกินผัวเลี้ยง แต่ถ้ามาอยู่ที่นี่นะ ผัวทำเราจะมานั่งดูเฉยๆก็ไม่ได้นะ กล้าไหมล่ะ ถ้ากล้าก็คงจะไม่เหนื่อยหรอก แต่ป้าไม่กล้า จริงแล้วเขาก็ไม่ได้บอกให้เราทำหรอก แต่ก็ไม่กล้าที่จะอยู่เฉยๆ อันไหนเราทำได้เราก็ทำ แต่ป้าไม่ชอบทาสี ป้าเหม็น มาตัดต้นไม้ตัดใบหญ้าดีกว่า ถ้าอันไหนทำไม่ได้ก็ค่อยทิ้งไว้ให้แกมาเก็บทีหลัง ต้นไม้ที่ตัดออกมาถ้ากิ่งที่มันใหญ่หน่อยป้าก็เก็บไว้ทำฟืน กิ่งเล็กๆก็กองกองไว้เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งทีหลัง กิ่งใหญ่เอาออกไม่ได้ ติดรั้ว
มันเอาออกไม่ได้นะ มันคาบอยู่กับรั้วเหล็กก็เลยเอาออกไม่ได้ ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ให้มันให้มันตายซะก่อนแล้วค่อยมาเอามันออก